ให้ส้มโอนำตอนนี้พี่ก็ยังไม่ได้เปิดคลิปเลยนี่ส้มโอนี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อมิมค่ะ
มิมจ้า วันนี้ก็คือพามาคาเฟ่น้องหวานที่ Fandom Cafe นะจ๊ะทุกคนคือมาไม่ถูกเหมือนกันต้องให้น้องพามา ไปจ้า พาจองอูมาหาจองวาน เข้าแถวรอแล้วจ้าตอนนี้ก็คือฟูมาเข้ารอบสี่นะครับทุกคน รอบที่สี่จ้า เออฟูมาเข้ารอบที่สี่นะต้องรอเข้ารอบสี่แล้วก็จะได้ ต่อคิวแรกๆเราก็จะได้กินโพดงด้วย
เราก็สามารถเปลี่ยนน้องได้
เอามาทำแฟม <laughs> อันนี้คือหมดยัง
หมดแล้วค่ะ ไม่มีกินแล้ว
ใช่จ้าสวัสดีเพื่อนใหม่ทุกคนนะครับตอนนี้
รอบหน้าเจอกันนะคะ ในแอคชั่น
เออไปเป้า เป็นคนกรีดแรงเปล่า
กรีดแรงขนาดข้างห้องเลยจ้า
นี่
ข้างห้องแบบ
โอเคทุกคนเดี๋ยวแบบ ไม่ได้นะนี่แบบมาหาเพื่อนใช่เดี๋ยวแบบมีคนไป react เป็นเพื่อนแล้วนะจะไม่เหงาแล้วนะทุกคนจะมีคนช่วยกรีดแล้ว
react ไม่ธรรมดาด้วยนะ react แบบว่า
ต้องขอพื้นที่อ่ะคือมา react ในร้านนี้เลยนะเดี๋ยวพาไปดูคาเฟ่ดีกว่าทุกคนไปเร็ว นี่อันนี้น่ารักอ่ะทุกคนดูดูดู เป็นแบบว่ารวมรูปเด็กปะใช่ไหมน่ารักอ่ะ เฮ้ยมุมนี้ดีมุมนี้ดีนะ นี่อันนี้เป็นเหมือนในนี่ไง ในบัมใช่ปะ อันนี้น่ารักอ่ะ เอออันนี้น่ารัก งุยมันงุยปะ มันงุยปะ มุมนี้น่าสงสารมากน้องแบบเหงาเวอร์ แล้วก็มาเจอแก๊งนี้จ้าหาง่ายมากเพราะเป็นลายวัวทั้งโต๊ะเลย เห็นป่ะทุกคนมีคนทำตัว เอ หลุดเว้ย มีคนทำตัว เอ หลุด เออแต่ว่าคือรูปคือโฟกชอบที่นี่นะเพราะว่ารูปเขาแบบว่าเขาเลือกรูปมาเยอะมาก แค่มาเดินดูรูปน้องก็เพลินแล้ว แถมให้ดูเฉยๆว่าเออสองคนนี้เขาทำอะไรกันนะ เห็นปะเห็นหน้าปะ เออแล้วพี่ก็ถ่ายซ้อนในนี้อีกทีหนึ่ง ซ้อนในซ้อน ไง เดี๋ยวอะอยากให้เห็นแบบแก๊งลูกวัวเข้ามานี่เร็วปุ๊กเข้ามานี่ก่อน เห็นแล้วแก๊งลูกวัว เป็นแก๊งลูกวัววันนี้
กินแบบนี้กินแบบนี้
ไหนได้พี่ทำได้พี่กินแบบนี้
ไม่ชันนะกินแบบนี้ วันนี้ของวันของหวาน กินไปเลยค่ะ คนที่ร้านจะหมดแล้วนะ
แห้งมากอ่ะ อืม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  บ๊ายบาย ไปแล้วนะทุกคนโฟจะปิดคลิปแล้วตอนนี้โฟกำลังจะไปหาอะไรกินใช่ไหมไว้คราวหน้าจะพาไปเที่ยวคาเฟ่ไหนอีกก็รอติดตามกันอย่าลืมกด subscribe ฟูด้วยกดกระดิ่งไปด้วยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันบ๊ายบายกันเร็วบ๊ายบายกันเร็วบ๊ายบายแล้วปิดคลิปแล้วบ๊ายบาย กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันเฟ่หน้าจ้า